ก็สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่างรมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะพามา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับรถสี่จังหวะนะครับ มีควันออกควันไหลนะครับ เวลาเราติดเครื่องนะครับทำไมรถ ถึงมีควัน ออกจากท่อนะครับ เป็นควันสีขาวนะครับ บางคนก็บอกว่าวาล์วรั่วนะครับ เลยทำให้ควัน ออกนะครับ บางคนก็บอกว่าลูกหลวมนะครับแหวนหลวม ทำให้วาล์วรั่วนะครับ ก็เลยจะพามา ดูนะครับ จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนจะมาฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องช่างรมย์สุรินทร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาเลยนะครับ ก็เริ่มเลย ก็ รถ ที่มีควันไหลนะครับ ก็ มีสองอย่างหลักๆนะครับ หลักที่หนึ่งก็คือ ซีลก้านวาล์วนะครับ หรือซีลหมกวาล์วแล้วแต่คนเรียกนะครับ หมดสภาพนะครับ หมดสภาพนี้ผมเอาฝาสูบครับกับ ซีลก้านวาล์วเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็มืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่คือซีลก้านวาล์วนะครับ ซีลก้านวาล์วจะแกะออกได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ ซีลก้านวาล์วนะครับ ซีลก้านวาล์ว เวลารถใช้งานนานๆนะครับ โดนความร้อนนะครับ ก็ทำให้ซีลตัวนี้แข็งตัวนะครับ ในรูนี้ นี่นะครับ อันนี้คือ ไฟวาล์วนะครับ วาล์ว มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้ ทำให้ซีลตัวนี้แข็งตัวนะครับ เวลาใช้งานนานๆนะครับ ก็ ทำให้ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ เข้าไป ตรงแกนวาล์วนี้ได้นะครับ รถควันขาวก็คือ น้ำมันเครื่องเข้าไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาจุดระเบิดก็ทำให้มีควันไหลออกจากท่อออกมาเป็นที่เราเห็นเป็นควันสีขาวนะครับ ก็เกิดจากซีลก้านวาล์วนะครับ ซีลก้านวาล์ว ชำรุดนะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ เวลาเราใช้งานนานๆก็ทำให้แข็งตัว ไม่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ น้ำมันเครื่องก็เลยเข้าไปใน ตรงนี้ได้นะครับก็คือเดี๋ยว ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือวาล์วนะครับ อันนี้คือเบ้าฝานะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็ทางเดิน ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องจะออกมาเลี้ยงฝาสูบนะครับ เลี้ยงฝาสูบคือเลี้ยงพวก แคมนะครับ เพลาลูกเบี้ยว อะไรประมาณนี้กระเดื่องวาล์วนะครับ เลี้ยงพวกสปริงวาล์วนะครับ พอน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับถ้าซีลตัวนี้ชำรุดนะครับน้ำมันเครื่องก็จะเข้าไป ตรงข้างๆซีลนี่แหละครับตรง แกนวาล์วนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็จะ มาผสมกับ ไอ ดี นะครับ เวลาจุดระเบิดก็ทำให้มีควันสีขาวนะครับ ครับก็ในส่วนที่สองนะครับก็เกิดจาก ลูกสูบนั่นเองนะครับ เกิดจากแหวนลูกสูบนะครับ แหวนลูกสูบนี่นะครับตัวนี้นะครับตัวล่างสุดนะครับ นี่นะครับตรงนิ้วผมเนี่ย ตัวล่างสุดนี้ทำหน้าที่ กวาดน้ำมันหรือกันไม่ให้น้ำมันขึ้นมาบนหัวลูกสูบนั่นเองนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ จะมีน้ำมันนะครับเข้ามาเลี้ยงใน กระบอกสูบนะครับหรือปลอกสูบนะครับ แหวนตัวนี้ก็ทำหน้าที่กันไม่ให้น้ำมันเครื่องนะครับ ขึ้นมาบนหัวลูกสูบได้นะครับ แต่ถ้าแหวน ตัวนี้ชำรุดนะครับแหวนตัวล่างนะครับ ชำรุด น้ำมันเครื่องก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมาบนหัวลูกสูบ ลูกสูบเดินทางมาถึงจุดศูนย์ตายบนนะครับทำให้ ถึงจังหวะจุดระเบิดนะครับ ก็ทำให้มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จุดระเบิด ก็ทำให้มีควันนะครับท่อออกท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสีย นะครับ ก็มีสองอย่างหลักๆนะครับ แหวนตัวนี้อาจจะหลวมหรืออาจจะ ชำรุดอย่างอื่นนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องนะครับวิ่งผ่าน วิ่งผ่าน แหวนตัวนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้นะครับ เวลาจุดระเบิดก็ทำให้มีควัน ออกท่อไอเสีย นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ